คลิปนี้ถ้าคุณดูจบ และยึดมั่นระบบอย่างเต็มที่ คุณจะมีกำไรในระยะยาว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกไว้คือปัจจัยของการเป็นเทรดเดอร์ที่ดี อย่างแรกคือคุณต้องรอเป็น อย่างที่ สอง คุณต้องเน้นจังหวะที่เป็นเงื่อนไขของคุณเท่านั้น และอย่างที่ สาม คือคุณต้องบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดี อย่างที่ สี่ ต้องมีวินัย และไม่ว่าคุณจะใช้ระบบเทรดอะไร ใช้กราฟเปล่าหรือ indicator จะ backtest แบบกราฟเคลื่อนไหว หรือจะทำความเข้าใจกับกราฟที่จบไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถการันตีกำไรในระยะยาวให้คุณได้เลย เพราะสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณชนะตลาดนี้ได้ มันไม่ใช่แค่การอ่านแท่งเทียน อ่านใจเจ้า หรือเข้าใจเม่า แต่มันเป็นการเข้าใจตัวเอง เข้าใจระบบ การบริหารความเสี่ยง การยอมรับการขาดทุน การยอมรับกำไร และการมีวินัยอย่างเคร่งครัด ผมจึงไม่เคยจำกัดวิธีการเทรดว่าแบบไหนถูก แบบไหนผิด เพราะสิ่งที่จะลิขิตกำไรในระยะยาว ไม่ใช่เทคนิคเพราะฉะนั้นระบบเทรดหรือกลยุทธ์การเทรดไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่เรียบง่าย และคุณสามารถทำตามเงื่อนไขของการเทรด รักษาวินัยได้แบบที่ไม่กดดัน และคุณเข้าใจมัน คุณก็จะมีกำไร คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเก่ง แต่ต้องรู้ว่าจุดเข้าอยู่ตรงไหน และต้องรู้ว่าจุดไหนเสี่ยงมาก เสี่ยงน้อย คุณไม่จำเป็นต้องเทรดเป็นร้อยครั้ง ก็ยังสร้างกำไรได้ ถ้าคุณมีระบบที่ใช่ เรามีให้ครบ ระบบ backtest วิธีใช้ รวมถึงจุดเข้าเทรดจริง ย้อนหลังได้ สอง ปี นี่ไม่ใช่คลาสสอน แต่นี่คือสนามจริงสำหรับคนที่ต้องการอยู่รอดในตลาดด้วยระบบจริง ไม่ใช่แรงบันดาลใจลอยๆ คุณแค่ต้องเลือกจะเดาทางต่อไป หรือจะเข้าใจความจริงที่เรียบง่าย และหยุดหลงใหลความคิดผิดๆที่ทำให้คุณติดอยู่ที่เดิม Go Member พื้นที่เฉพาะคนเอาจริง ไม่ใช่ทางลัด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคง รีบสมัครก่อนที่คุณจะพลาดอีกครั้ง มาเริ่มดูไปพร้อมกันครับ เราจะใช้ trend line นะครับในการตี swing high มาหา swing high นะครับ swing high ที่ หนึ่ง มา swing high ที่ สอง พาดมา เราจะเจอ swing high ที่ สาม จุดนี้เราสามารถใช้ sell ได้นะครับ ขึ้นมา retest นะครับ เรา sell ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเขาเบรกขึ้นมาเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุด take action buy นะครับเบรกขึ้นมายืนได้ เราอาจจะรอ confirm ด้วยการสร้าง price action buy อีกครั้งแบบนี้นะครับ แล้วค่อย buy เอส แอล ที่ swing low แล้วก็เก็บกำไร ที พี สอง เท่านะครับ หลังจากนั้นเมื่อเขายืนแท่งได้นะครับ เราจะเห็นว่าเขามีการทำ low ที่ หนึ่ง และ low ที่สองนะครับ ระหว่างทางเราจะเห็นว่ามีการ retest แล้วปิด price action เราใช้เป็นการ buy เก็บสั้นได้นะครับ เมื่อเขาหลุดลงมานะครับ มีการ retest ปิด price action sell ลงมาเรา sell นะครับ เก็บ ที พี สอง เท่า มีการทำ swing high ที่จุดนี้ไว้ เราก็ตีมานะครับเบรกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรายังไม่ทำอะไร เราจะรอให้เกิด price action ฝั่ง buy ที่อยู่เหนือ trend line ก่อนนะครับ เมื่อปิด price action ฝั่ง buy เสร็จ เราจะเลือกแท่งที่มี volume ชัดเจนแบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็ buy แล้วก็ เอส แอล ที่ swing low นะครับ ในกรณีที่ไส้ยาวแบบนี้ก็ เอส แอล ที่เนื้อนะครับ เพื่อที่เราจะเก็บกำไร ที พี สอง เท่าได้ แต่ในกรณีที่เรา เอส แอล ที่ swing low นะครับ เอส แอล เราจะกว้างมากๆเลยนะครับ ถ้า เอส แอล กว้างแบบนี้เราก็เก็บ ที พี หนึ่ง เท่าก็ได้นะครับ ต่อให้เขาขึ้นไปถึง ที พี สอง เท่าเนี่ย บางทีก็อาจจะถือไม่ถึงนะครับ บางคนอาจจะทรมานมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เอส แอล ไกลไปก็ เอส แอล ที่เนื้อนะครับ แล้วก็เก็บ ที พี สอง เท่านั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่ามีการ ทำ swing low จุดนี้ไว้เราตีมานะครับหลุดลงมาได้นะครับ จุดนี้จะต่างกันนะครับ จะต่างจากบริเวณโซนนี้กับบริเวณโซนนี้นะครับ บริเวณโซนนี้เขาหลุดมีการพักตัวเล็กน้อยก่อนปิด price action และดันราคาขึ้นไป ตรงนี้หลุดมีการพักตัวสร้าง price action แล้วทุบลงมา ตรงนี้หลุดนะครับ มีการสลับฟันปลาแล้วก็สร้าง price action ดันราคากลับขึ้นไป แต่มาดูตรงจุดนี้หลุดแล้ววิ่งเลย เมื่อหลุดแล้ววิ่งเลยเนี่ย ถ้าเราเข้า sell นะครับ เราจะเข้า sell ที่จุดนี้เลย จะเห็นว่า เอส แอล ไกลมากๆ ถ้าเข้าไปแล้วนะครับ price action sell ตรงจุดนี้ถูกทำลาย เราสามารถใช้ trend line เพื่อหาจุด cut ได้ เราก็แค่ตีจาก swing high นี้มา swing high นี้นะครับ แล้วก็ลากมา เมื่อเขาเบรกได้เราก็ cut sell เท่านั้นเองนะครับนะเราจะเห็นเหมือนเดิมเลยเบรกขึ้นไปได้ย่อมาปิด price action retest buy นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเข้า buy นั่นเองนะครับ ส่วนมากถ้าเขาจะขึ้นนะครับเขาก็จะย่อก่อนนะครับ ในการใช้ trend line key สำคัญก็คือการตีขึ้นตีลงสลับกัน และเขาจะแพ้ในตลาดที่เป็น sideway เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เราก็จะได้ trend line เส้นหนึ่งเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเราก็แค่รอให้เขาหลุดลงมานะครับ แล้วก็รอให้เขาดันราคาขึ้นไป retest นะครับ ปิด price action sell เราก็ sell เก็บ ที พี สอง เท่านะครับ เมื่อตีขึ้นก็ตีลง แล้วเราก็รอให้เขาเบรกนะครับ ย่อมาปิด price action buy เก็บ ที พี สอง เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ถ้าเรา sell นะครับ จุดนี้เราจะโดน clear เอส แอล เมื่อ clear เอส แอล เสร็จเราจะได้โซนนี้มาปุ๊บ แบบนี้นะครับ ขึ้นมาเบรกย่อปิด price action buy นะครับ เก็บ ที พี สอง เท่า จุดนี้นะครับ หลุดนะครับ retest ไกลนิดนึงนะครับ ปิด price action เรา sell จุดนี้เราจะเห็นว่าเขาลงมาที่ ที พี หนึ่ง เท่า แล้วมีการดันราคากลับ จุดที่เราควรวาง เอส แอล คือบริเวณโซนนี้นะครับ ถ้าเบรกจุดนี้ขึ้นมาได้เรา cut ทิ้งนะครับ เราก็จะ cut ที่กำไรอยู่ดีนะครับ เบรกขึ้นมายืนได้นะครับ ย่อมาปิด price action ดันราคากลับ เปิด buy เก็บ ที พี สอง เท่า ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ ฟังดูน่าเบื่อใช่ไหมครับ เพราะมันทำแบบเดิมซ้ำๆ แต่สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การอ่านกราฟ แต่มันเป็นการบริหารอารมณ์และจิตใจ บริหารเงินทุน นอกจากที่เราจะใช้เงื่อนไขในการ take action ตอนที่เขา break trend line แล้วนะครับ เราใช้จังหวะที่เขาย่อได้นะครับ จุดนี้ก็ปิด price action buy นะครับ ย่อมาก็ buy ย่อมาก็ buy นะครับ อ่าบริเวณโซนนี้นะครับปึ๊บเบรกทะลุลงมานะครับ ปิด price action วิ่งมาถึง ที พี หนึ่งเท่าแล้วดีดกลับนะครับ เช่นเดิมเราจะ cut ตรงไหนแล้วก็ตีมาปึ๊บแบบนี้ วิธีการแบบนี้จะทำให้เราขาดทุนได้น้อยลงและกำไรมากขึ้นกว่าที่คิดนะครับ เราจะเห็นว่าเขาเบรกขึ้นมายืนจุดนี้ได้เราก็ cut ทิ้งเลยนะครับ เมื่อ cut ทิ้งเสร็จปิด price action buy นะครับ เปิด buy เก็บ ที พี สอง เท่า เขาดันราคาขึ้นไปนะครับ จุดที่เราตีเนี่ยค่อนข้างห่างกัน หลุดลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ price action sell อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะได้ sell ที่จุดนี้เลย ซึ่ง เอส แอล ไกลนะครับ ปกติ เอส แอล เราจะไม่ไกลแบบนี้นะครับ ก็ต้องสังเกตจุดเข้าของตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า break แล้ว take action เลยนะครับ และวิธีการหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราโดน เอส แอล น้อยลง แล้วก็กำไรมากขึ้น นั่นก็คือการที่เราจับโครงสร้างใหญ่อย่างจุดนี้ที่ยังไม่ถูกทำลายนะครับ เราลากมาแบบนี้นะครับ ลากมาแบบนี้นะครับ เมื่อเราเห็นโครงสร้างใหญ่เป็นเทรนขาขึ้น เราเน้นไปที่การตีลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอให้เขา break trend line แล้วก็สร้าง price action buy break ขึ้นมายืนได้ ย่อมาปิด price action นะครับ buy เก็บ ที พี สองเท่านะครับ หลังจากนั้นเราเห็นว่าเขาลงมา retest zone นะครับ ปิด price action เนี่ยจุดนี้เราใช้ได้นะครับ เขาปิด price action ที่บนโซนนี้นะครับ ก็คือโซนของ trend line นั่นเองนะครับ หรือถ้าใครมองแบบนี้ก็ได้นะครับเบรกจุดนี้ขึ้นมายืนได้นะครับ ย่อมาปิด price action buy ก็ buy ทีนี้เราจะเห็นว่าเขาสร้างโครงสร้างที่ซ้อนกันนะครับ ก็คือบริเวณโซนนี้นั่นเองนะครับ เมื่อปิด price action แล้วเรา take action sell ไป จุดนี้จะเห็นว่า order sell เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกับโซนของ trend line ชุดใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควร sell ใกล้กับโซนของ trend line ใหญ่นะครับ เพราะว่าเขายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เราต้องรอให้เขาหลุดโครงสร้างก่อน ทิ้งตัวลงมายาวๆเลยนะครับ หลุดชัดเจนแล้วนะครับ ดันราคาขึ้นมาปิด price action นะครับ sell เก็บ ที พี สองเท่านะครับ เป็นที่เรียบร้อย ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆที่ผมชอบใช้มากๆนะครับ และ trend line เนี่ยสามารถแตกแขนงในเทคนิคได้หลายรูปแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดแบบ pullback throwback follow trend breakout เอามาประกอบกับ trend line ได้หลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ เราสามารถใช้ trend line ในการอ่านเทรนเล่นจุดย่อ หรือจะรอเล่นสั้นด้วยการใช้ price action หรือ price pattern เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเทรดได้หลายรูปแบบ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องใช้ทุกรูปแบบนะครับ เรียนรู้ทีละแบบ ใช้แบบเดียวให้ชำนาญจนเป็นท่าไม้ตายไปเลยก็ได้ แค่นี้คุณก็ทำกำไรได้อย่างสบายแล้ว ถ้าใครชอบเทคนิคนี้และอยากให้ทำ อี พี ต่อไปก็พิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ